ปฏิเสธไม่ได้ชอบเรื่องนี้มากที่สุดหมดยุครักก่อนแต่ง 5 ละครไทย วิวาห์จำยอม คู่พระนางแต่งก่อนมีใจ 1. สามี นักแสดงนำเกรทวรินทร์ ปัญญาหการ รับบทลาฟ ลิ้มวัฒนถาวรกุล พรีม รณิดา เตชะสิทธิ์ รับบทหม่อมราชวงศ์หญิง รสิกา ประกาศเกียรติ คุณหญิงอ้าย หม่อมราชวงศ์รสิกา ประกาศเกียรติ จำใจต้องยอมเป็นสะใภ้ของตระกูลลิ้มวัฒนาถาวรกุล 2. ปดิวัฒน์รัตดา นักแสดงนำ เจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุข รับบทสรัน ศิวะเวท เบลล่ารานี แคมเปญ รับบท ริน ระพี รินระพีพันธ์ สรัน ศิวเวท ปลัดหนุ่ม นักบู๊ ยอมเสี่ยงตายทุกอย่าง เพื่อปราบโจรแหกคุกอย่างบ้าดีเดือด 3. เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ นักแสดงนำ เจมมา รับบทนายแพทย์สัตวัฒน์ วินวิวัฒน์ หมอวัฒน์ คิมเบอร์รี่ แอนเทียมสิริ รับบทอนุสสนิยา วรเลิศลักษณ์ นุช สัตวัฒน์แพทย์หนุ่มอนาคตไกล แต่ชีวิตของเขากลับไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ 4. ระเริงไฟ นักแสดงนำ เคน ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์ รับบทชาคริต พิชชากร คริต นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี รับบท ยาดา เมธาสิทธิ์ ดา ชาคิดพิชากร ชายหนุ่ม นักธุรกิจไฟแรง กลับมาแก้แค้น ดิว เมธาสิทธิ์ ที่ทำให้พ่อของเขาต้องติดคุกนานกว่า 20 ปี 5. อกเกือบหักแอบรักคุณสามี นักแสดงนำ หมาก ปริญ สุภารัตน์ รับบทเทียรวัฒน์ เทีย มิว นิษฐา จิรยั่งยืน รับบท ณทีริน สวัสดิรัตน์ เมย ณทีริน มัณฑนากรสาว รู้สึกมีความสุข เมื่อฝันเป็นจริง เมื่อเธอกำลังจะได้เข้าพิธีแต่งงานกับเทียรวัฒน์ สถาปนิกหนุ่ม